ฝนฟ้าอากาศภาคเหนือประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไงฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคเหนือด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ลักษณะอากาศทั่วไปภาคเหนือจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั้นเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ขอให้พี่ๆน้องๆชาวเหนือทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอให้ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย ภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิพื้นราบเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดของแต่ละจังหวัดในภาคเหนือตอนบนนะคะ เชียงราย สิบเก้า แม่ฮ่องสอน สิบแปด เชียงใหม่ ยี่สิบเอ็ด พะเยา สิบเก้า ลำพูน ยี่สิบ ลำปาง ยี่สิบ แพร่ ยี่สิบเอ็ด น่าน ยี่สิบ ค่ะ ถัดมาเรามาอัปเดตกันต่อกับภาคเหนือตอนล่าง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อัปเดตในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดภาคเหนือตอนล่างนะคะ อุตรดิตถ์ ยี่สิบสาม สุโขทัย ยี่สิบสาม ตาก ยี่สิบสอง พิษณุโลก ยี่สิบสาม กำแพงเพชร ยี่สิบสอง พิจิตร ยี่สิบสาม เพชรบูรณ์ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ดูแลสุขภาพทุกท่านจ้า คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ